เดี๋ยวก็ไม่รอบ เพราะว่า กว้างใหญ่มาก มาให้เพื่อนๆชมค่ะ ธรรมชาติไปกับเราเนาะ โซนไหนก่อน จะเลือกเดินมุมไหนก่อนเท่านั้นเอง ถ้าจะเดิน จะ คลิปนี้ก็ธรรมชาติไปกับเราเนาะ ธรรมชาติไปกับเราเนาะ โซนไหนก่อน จะเลือกเดินมุมไหนก่อนเท่านั้นเอง ถ้าจะเดิน จะ แต่ยังไม่เห็นหงส์เลยนะคะ คลิปนี้ก็ธรรมชาติไปกับเราเนาะ ตั้งแต่เดินมายังไม่เห็นหงส์เลย น่าจะอยู่อีก โอ้ยนั่นไงนั่นไง เห็นไกลๆนั่นแหละ เดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆดู นู่นเห็นแล้ว เห็นแล้วหงส์ ไปเดี๋ยวเราจะ ให้รอบ บริเวณนี้ ได้ออกมาชมนก ชมดอกไม้ ดูดอกเดซี่ตรงนี้ใหญ่มากเลย ดอกใหญ่มาก มาชมกับเราไปด้วยกันเลยค่ะโน่นนกบิน ไปชมด้วยกันค่ะ ธรรมชาติไปกับเราเนาะ ให้รอบ บริเวณนี้ ไปชมด้วยกันค่ะ ได้ออกมาชมนก ชมดอกไม้ ดูดอกเดซี่ตรงนี้ใหญ่มากเลยดอกใหญ่มาก ธรรมชาติไปกับเราเนาะ พาไปดูกันใกล้ๆนะคะ ไปเลย ถ่ายธรรมชาติ เสียงธรรมชาติ มาให้เพื่อนๆชมค่ะ อุ้ยนั่นไงนั่นไงเห็นไกลๆนั่นแหละ เดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆดูนู่นเห็นแล้ว เห็นแล้วหงส์ ไปเดี๋ยวเราจะ มาชมกับเราไปด้วยกันเลยค่ะโน่นนกบิน โซนไหนก่อน จะเลือกเดินมุมไหนก่อนเท่านั้นเอง ถ้าจะเดิน จะ โซนไหนก่อน จะเลือกเดินมุมไหนก่อนเท่านั้นเอง ถ้าจะเดิน จะวันเดียวก็ไม่รอบ เพราะว่า กว้างใหญ่มาก มาให้เพื่อนๆชมค่ะ แต่ยังไม่เห็นหงส์เลยนะคะ ตั้งแต่เดินมายังไม่เห็นหงส์เลย น่าจะอยู่อีก โอ้ ไปเพื่อนๆ มาชมเดินชมให้หมด โอ้ยเครื่องบิน เห็นเครื่องบิน บ๊ายบาย ถ้าจะเดินให้ วันนี้อากาศดีมาก ท้องฟ้าโปร่ง เป็นใจให้เดินให้ออกมาเดินออกกำลังกาย ตรงนี้เดินวันหนึ่งก็ไม่หมดหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะเลือกเดิน มาชมกับเราไปด้วยกันเลยค่ะโน่นนกบิน ไปเพื่อนๆ มาชมถ่ายธรรมชาติ เสียงธรรมชาติ ตั้งแต่เดินมายังไม่เห็นหงส์เลย น่าจะอยู่อีก โอ้ วันนี้อากาศดีมาก ท้องฟ้าโปร่ง เป็นใจให้เดินให้ออกมาเดินออกกำลังกาย คลิปนี้ก็ มาให้เพื่อนๆชมค่ะ มาให้เพื่อนๆชมค่ะ ได้ออกมาชมนก ชมดอกไม้ ดูดอกเดซี่ตรงนี้ใหญ่มากเลย ดอกใหญ่มาก พาไปดูกันใกล้ๆนะคะ ไปเลย วันนี้อากาศดีมาก ท้องฟ้าโปร่ง เป็นใจให้เดินให้ออกมาเดินออกกำลังกาย โซนไหนก่อน จะเลือกเดินมุมไหนก่อนเท่านั้นเอง ถ้าจะเดิน จะ ไปชมด้วยกันค่ะ วันเดียวก็ไม่รอบ เพราะว่า กว้างใหญ่มาก แต่ยังไม่เห็นหงส์เลยนะคะ มาให้เพื่อนๆชมค่ะ ให้รอบ บริเวณนี้โซนไหนก่อน จะเลือกเดินมุมไหนก่อนเท่านั้นเอง ถ้าจะเดิน จะ ได้ออกมาชมนก ชมดอกไม้ ดูดอกเดซี่ตรงนี้ใหญ่มากเลย ดอกใหญ่มาก โซนไหนก่อน จะเลือกเดินมุมไหนก่อนเท่านั้นเอง ถ้าจะเดิน จะ ไปชมด้วยกันค่ะ พาไปดูกันใกล้ๆนะคะ ไปเลย